ครับ สวัสดีครับ ผม Vitawin Pagkaew นะครับ จากบ้านพี่ขวัญวิถีแห่งปราชญ์บ้านนา แล้วก็ vitawinpagkaew นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้รักษา มอดไม่ให้มากินไม้ไผ่นะครับ อันนี้ที่เราเห็นนี่คือ ตะกร้านะครับ ที่สานด้วยไม้ไผ่ แล้วก็ตัวนี้เป็นหวาย ก็เพียงแค่เอามาไว้นะครับ ให้โดนควันก็คือเหนือเตา นะครับ ให้แขวนไว้ แล้วก็ ตัวควันเนี่ยก็จะไป ช่วยไล่แมลงไล่มอดออกจาก ตะกร้า ขณะเดียวกันก็จะเป็นการเคลือบนะครับ เพื่อให้ ตะกร้านี้มีอายุการใช้งานมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ ทุกบ้านที่อยู่ตามต่างจังหวัดหรือในอดีตเนี่ยก็เราก็จะเห็นว่าเขาแขวนไว้ที่ตามครัว ไฟ แล้วก็ไม่มีมอดไม่มีแมลง แล้วก็ยิ่งทำให้มันแข็งแรงทนทานด้วยครับเนี่ยครับ แล้วก็สีก็จะสวยงามนะครับ เวลาเราจับใช้ไปเรื่อยๆ ก็จะสวยงามเองโดยไม่ต้องไปทาหรือลงแลกเกอร์เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้กันมาตั้งแต่ โบราณโบราณแล้ว ก็วันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับ เป็น คลิปสั้นๆนะครับ ที่นำไปใช้กันได้นะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอล่ำลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ สวัสดีครับ